ความมั่นคงกันอยู่เลยค่ะ
ครับเพราะว่ามีบางประเทศเขามองว่า TikTok อาจจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลจีน แล้วก็กลัวว่า TikTok นะครับอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือของรัฐบาลจีน ในการสอดแนมแล้วก็เก็บข้อมูลสำคัญของประชาชนนะครับ ก็เลยทำให้บางประเทศอย่างสหรัฐ แล้วก็สหภาพยุโรปออกมาห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐ หรือห้ามไม่ให้มีการติดตั้งแอปพลิเคชัน TikTok นะครับลงในอุปกรณ์ ไอ ที ของรัฐบาล ซึ่งล่าสุดแคนาดาครับก็ออกมาประกาศห้ามติดตั้ง TikTok ลงในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของรัฐบาลด้วยครับ รัฐบาลแคนาดาตัดสินใจห้ามติดตั้งแอปพลิเคชัน TikTok ในอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ของหน่วยงานรัฐบาลทั้งหมด เนื่องจากมีข้อกังวลเกี่ยวกับความมั่นคง แล้วก็เตรียมห้ามเจ้าหน้าที่รัฐดาวน์โหลด TikTok มาใช้งานในอนาคตด้วย การตัดสินใจของรัฐบาลแคนาดาก็มีขึ้นในวันเดียวกับที่ทำเนียบขาวของสหรัฐกำหนดให้เวลารัฐบาล สามสิบ วัน ในการลบ TikTok ออกจากอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์และระบบของหน่วยงานรัฐทั้งหมด หลังจากที่มีการห้ามเจ้าหน้าที่รัฐใช้แอปพลิเคชันนี้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว โดยรัฐบาลสหรัฐมีมติแบน TikTok ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของรัฐบาลกลางสหรัฐเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ท่ามกลางความวิตกว่าบริษัท ByteDance ของจีนที่เป็นเจ้าของ TikTok อาจจะมีความใกล้ชิดและเอื้อให้พรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้งาน TikTok ในสหรัฐ และผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงก็มีความกังวลว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนอาจจะใช้แอปพลิเคชันนี้เผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนหรือข้อมูลเท็จหรือว่าแทรกแซงอัลกอริทึมเพื่อควบคุมสิ่งที่ผู้ใช้งานในสหรัฐมองเห็น
ขณะที่รัฐสภายุโรปก็ประกาศเมื่อวันอังคารนะคะให้ระงับการใช้ TikTok ในอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ของสมาชิกและเจ้าหน้าที่ของรัฐตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็แนะนำให้เจ้าหน้าที่ลบแอป TikTok ออกจากอุปกรณ์สื่อสารส่วนตัวด้วย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคณะกรรมาธิการยุโรปก็ประกาศแบน TikTok จากอุปกรณ์ของหน่วยงานและคณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรปก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการบังคับใช้มาตรการแบน TikTok ด้วยเช่นกัน ซึ่งเรื่องนี้จะทำให้ TikTok ถูกแบนจากสถาบันหลักทั้ง สาม แห่งของ อี ยู เลยค่ะ
แล้วทีนี้ทาง TikTok เขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง ทาง TikTok นะครับก็ออกมาแสดงความผิดหวังที่รัฐบาลแล้วก็สถาบันต่างๆ ออกมาแบน TikTok โดยอาศัยข้อมูลที่บิดเบือนเกี่ยวกับบริษัท แล้วก็พร้อมที่จะแสดงหลักฐานนะครับเรื่องโครงสร้างเจ้าของบริษัท ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีน แล้วก็ยืนยันว่าทางบริษัท ByteDance ยึดมั่นเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ แล้วก็ยึดมั่นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลของผู้ใช้งานทุกคน นอกจากนี้กระทรวงต่างประเทศของจีนก็ออกแถลงเมื่อวันอังคารตอบโต้การตัดสินใจนะครับของสหรัฐโดยบอกว่าเป็นการกระทำที่เกินขอบเขตของความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็ใช้อำนาจรัฐโดยมิชอบเพื่อกดขี่บริษัทเอกชนของประเทศอื่นครับ
สำหรับคนธรรมดาอย่างพวกเราก็เล่นกันทุกวันเนาะ TikTok แต่ดูเหมือนจะไม่ร้ายแรง
ครับ
แต่สำหรับหน่วยงานรัฐเนี่ยเขากังวลเรื่องนี้จริงๆ
ครับคือนอกจากเรื่องของความมั่นคงแล้วนะครับ
อืม
ด้านนักสังคมนะครับเขาก็มีความกังวลว่า TikTok เนี่ยอาจจะเผยแพร่คอนเทนต์ที่อาจจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์อะไรกับผู้ใช้งานเท่าไหร่แล้วก็ทำให้ผู้ใช้งานวัยรุ่นนะครับมีการเสพติดคอนเทนต์คลิปวิดีโอสั้นๆของ TikTok ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อพัฒนาการแล้วก็การเติบโตในอนาคต
ใช่